และนี่คือต้นไม้ที่ผมเนี่ยได้ทำการปลูกเอาไว้ฮะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องเนี่ยยังต้นเล็กอยู่ คือยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยเนี่ย อืม คือให้เราทำอะไร อืม ผม <chuckles> อ๋อ ต้องมีแบบกระบวยรดน้ำใช่ อ๋อ นี่ๆๆๆๆๆอันนี้ฟรีฮะ กดเข้าไป เรียบร้อย อ่า แล้วก็กด อืม คลิก อ๋อ เป็นการคลิก คือ auto click อันนี้เนี่ยผมว่าโคตรสำคัญ คือผมเคยเล่น map แนวนี้มาก่อน <chuckles> เออ auto click นี่ต้องมาแล้ว เออ กดไป auto click คือผมจะได้ไม่ต้องมายืนคลิกไง และก็ต่อมานะฮะ ซึ่งผมเห็นอันนี้ อันนี้เนี่ย สาม Robux คือคูณสองเงิน อันนี้เนี่ยผมว่าก็สำคัญเหมือนกัน โอ้ คูณห้าเงิน สามสิบเก้า Robux ฮะ อันนี้ก็สำคัญ เอาประมาณนี้ก่อน เออ ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เล่นอะไรเลย ผมมาถึงก็จ่ายอย่าง <chuckles> จ่าย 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 จ่ายอย่างเดียวฮะ อุ๊ย โอ้ นี่ไง กระบวยรดน้ำมาแล้วก็มารดต้นไม้ของเรา เรียบร้อย ต้นไม้ของผมกลายเป็นเวลสอง แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการตัดต้นไม้ของเรา อืม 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 ตัดออกมา เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยผมก็จะได้เงินนะฮะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อตรงนี้ อา มาทำการอัปเกรด โอ้ อันนี้เวลสอง อันนี้อะไร ห้าร้อย โอ้ ผมเริ่มเข้าใจแล้วฮะ อันนี้อัปเกรดได้ แปดสิบ อ๋อ จะขึ้นทีละสาม โอเค ผมเข้าใจแล้ว อันนี้ก็เอามารดน้ำต้นไม้ของเรา เรียบร้อย แล้วก็เอาตัดต้นไม้เอาไปขาย สบายมาก เออ โอ้ ลืมดูใน store มีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนว่าจะเป็นซานต้า อ๋อ เป็นโทเทมฮะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโทเทม อันนี้เนี่ยเป็นขวาน ซึ่งทางด้านล่างเนี่ยก็อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นขวานนะฮะ ซึ่ง โอ พี Axe โอ้ พันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย อันนี้เพิ่มโชคนะฮะ Super Axe เออ Double Damage อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญ เออ เอา เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งในตอนนี้ผมต้องอัพอันนี้ เออ อัพไป อัปเกรดอันนี้ไปก่อน แล้วก็เราเนี่ยอัปเกรดอันนี้ด้วย อืม อัพอันนี้ไปเรียบร้อย คือด้านบนนี้ซื้อ โอ้ ด้านบนนี้ซื้อได้นี่ เออ ผมว่าผมต้องเอาอันนี้มาลดก่อน เอาอันนี้มาลดฮะ เรียบร้อย เวลสาม แล้วก็ตัดมา คืออันนี้เนี่ยผมขอเงินดีๆ ได้หมื่นกว่า ผมซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้ สามพัน โอเค โอ้ ขึ้นไวมาก แป๊บเดียวฮะ เวลสี่ อุ๊ย อันนี้ rainbow ด้วยอะ เออ อันนี้ สี่ร้อย อะ เอามา อ่า โอเค พันหนึ่ง อันนี้ สองพัน โอเค คือจะได้แบบว่าไวขึ้นไงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะได้ไวขึ้นเหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก่อนอื่นเหมือนว่าตรงกลางเนี่ยจะมีอะไรด้วย คือตรงนี้มีอะไรฮะ เป็นอีเวนต์แอดมินใช่ไหม อะ คือเหลืออีก ยี่สิบสาม ชั่วโมง อ๋อ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นแอดมินอีเวนต์ฮะ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยอีกประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง เออ ไม่ ไม่น่าจะได้ เอ้ย อันนี้อะไรอะ สิบ พี สิบ point ผมมีอยู่ สี่ เฮ้ย ถ้าผมมี สิบ นี่ผมมาซื้อตรงนี้ได้นะ Cyber Totem Cyber นี่เอาไว้ทำอะไร เป็นโทเทมเหรอ อ๋อ เป็นโทเทมฮะ อันนี้เป็นขวาน เฮ้ย อันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เออ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองสุ่มขวานนะฮะ แต่ว่า อันนี้เนี่ยคือ หนึ่ง นาทีเท่ากับ อ๋อ ออนไลน์ หนึ่ง นาทีเท่ากับ หนึ่ง point สิบ นาทีเท่ากับ สิบ point แค่ยืน เอ เอฟ เค ไว้อะไรประมาณนี้น่าจะใช่นะ เฮ้ย แต่ตอนนี้ โอ้ เป็น rainbow ฮะ อันนี้เป็น rainbow โอ้ เออ เอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ข้างหน้า อ๋อ Super Axe โอ้ <chuckles> เออ ผมไม่น่าจะเอานะ Super Axe เฮ้ย ได้เงินเท่าไหร่ เจ็ดแสน ตัดได้อีกไหม ได้ทีละ เจ็ดแสน โอ้ ห้าแสน เออ โอ้ ได้เงินเป็นล้านฮะ ตอนนี้ผมร่ำรวยเงินทอง โอ้ ร่ำรวยมาก สามล้าน สี่ล้าน คือเอาซื้ออันบนก่อน อันบนเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็อัปเกรดอันล่างไปฮะ เออ อันล่างนี่อัปเกรดไปเยอะๆเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยน่าจะสำคัญในช่วงต้นๆนะผมว่าเนี่ยอันนี้ เออ แล้วก็เอามาอัปเกรดต่อฮะ เวลหก เรียบร้อย Mega Luck Event Start Mega Luck ฮะ เดี๋ยวอะไร <chuckles> เออ กดรับ Join Community เอาไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยว ๆ ๆ โอ้โห เด้ง <chuckles> เออ เด้งแบบไว โอ๊ย แต่ตอนนี้เรามี ห้า ล้านแล้วฮะ Mega Luck Event ว่ะ เออ ผมว่าผมต้องซื้อ Sparkle อันนี้มา เออ อัปเกรดไป อันนี้ อัพ อัปเกรดมา เออ อัพอันนี้ไป เออ ไป อัพไป แล้วก็ทางด้านนี้ ทางด้านนี้เนี่ยก็ต้องอัปเกรดนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดเลย เออ อัพไป อัพไปเยอะๆเลย อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ โอ้ อันนี้เวลอะไรแล้ว เวลเจ็ด มาเลย ลดไปฮะ เรียบร้อย โอ้ กลายเป็นต้นอะไรแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้มาด้วย อันนี้ลดไป เออ เรียบร้อย อันนี้ด้วย ลดไปฮะ อืม เรียบร้อย อ่า อันนี้เวลห้า ลดไปอีก คือลดไป เอ็กซ์ พี เพิ่มไหม เออ น่าจะเพิ่มได้นิดนึงนะ อันนี้มีร้านค้า มีแบบ มีขึ้นแจ้งเตือนอะ เออ ไม่มีอะไรมั้ง ช่างมัน <chuckles> เออ ผมกดขุดต่อฮะ โอ้โชคคูณสองด้วยอะ เออ ได้ โอ้ ได้ทีสี่ล้าน โอ้ รวยฮะ รวยล้นฟ้าแล้วตอนนี้ ตรงข้างๆนั้น เจ็ดล้าน เออ เจ็ดล้าน ตอนนี้ผมมี สิบเอ็ดล้าน สิบสี่ล้าน ผมซื้อนี้ต่อ เรียบร้อย อ๋อ อันนี้เป็นขยายพื้นที่ฮะ ซึ่งข้างบนนี้ สิบล้าน เอาอันนี้ก่อน เออ อัปเกรดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดตรงนี้ไปด้วย อืม ข้างบนนี้ สองแสน และในตอนนี้ผมมีเงินเนี่ย สองร้อยล้านแล้ว ผมว่าอันนี้ซื้อมาเรียบ โอ้ โอ้ ติดครับติด อันนี้ผมติด โอ้โห ออกไปได้ <chuckles> อยู่ๆเข้าไปติดอยู่ข้างใน เออ ผมต้อง respawn ฮะ แล้วก็ โอ้ เหมือนว่าจะเป็นแบบว่าตู้ฟิวชั่นนะ เออ เหมือนจะเป็นตู้ฟิวชั่นฮะ เอาอันนี้มาก่อน เออ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตู้ฟิวชั่น ใช้เวลาเนี่ย สิบสี่ นาทีเลย โอ้โห ใช้เวลาเยอะมาก โอ้ย ตรงกลาง โอ้ ตอนนี้เนี่ยเรามี สิบ แล้วนะ เฮ้ย ผมขอดีๆนะ เรามีโอกาสได้ขวานอะไร โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม คือขอสัก สามแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค เอามาหนึ่งอัน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร อะไร เออ เออ ผมได้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่ะท่านผู้ชม เออ นี่ไง เออ damage เนี่ย สอง ฮะ เฮ้ย ใช้ได้นะ เออ ฟันเร็วขึ้นด้วยอันเนี้ย เฮ้ย ดี ๆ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  ผมว่าเปิดมาเนี่ยไม่แย่ครับ คือก็ตอนแรกกะว่าจะได้อัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย <chuckles> เออ แต่ว่าได้ ได้อันนี้มาก็ถือว่าโอเคครับ โอ้ แต่ตัดเร็วมาก แป๊บเดียวเรามีเงิน สี่สิบ ล้าน โอ้ หาเงินไวครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงเราก็ต้อง rebirth ว่ะ เออ ต้องใช้เงินประมาณ ยี่สิบ เอ็ม อุ๊ย เพื่อนให้เหรอ เวล ยี่สิบแปด เพื่อน โอ้ โอ้ ฝักบัวเวล ยี่สิบแปด ครับ ผมลดเลย โอ้ ต้นไม้เวล ยี่สิบห้า ต้นไม้อันหรู <chuckles> โอ้ ที่ทีละ สิบสาม ที What ได้เงินเยอะมาก อืม ตัดไปครับ โอ้ หกสิบสาม ที โอ้ แป๊บเดียวครับ แปดสิบ ทีแล้ว แล้วก็ เออ ผมซื้อตรงนี้ได้ว่ะ Waterfall อันนี้ โอ้ โอ้ แล้วคือ แล้วขึ้นไวมากอะ เออ นี่คูณสอง อืม ซื้อหมดครับ ซื้อหมด เรารวยมาก อัปเกรดหมดครับ เวล แปด โอ้ เรารวยจริงนะตอนเนี้ย รวยแบบเป็น ร้อย บี อะท่านผู้ชม ตอนนี้มีเงินเป็นทีแล้วอะ เวล เก้า แล้วอะ เออ กระบวยรดน้ำผมเวล เก้า แล้ว อันนี้อัปเกรดไปได้ อันนี้เป็น อ่า ฟิวชั่นนะฮะ เออ เหลือ สอง นาที เหลือ หนึ่ง นาที อัปเกรดไปแบบเหลือน้อยๆเลย สี่สิบ วิ เหลือประมาณสัก ห้า วิได้ไหม คือถ้าเกิดตัดอีกเนี่ยผมก็แบบมีเงินเหลือๆแล้วอะ เนี่ย โอ้โฮ แบบตัดทีหนึ่งได้เงินเป็นที เป็นพันล้าน <chuckles> รวยล้นฟ้าแล้วครับ อันนี้ซื้อได้ ซื้อหมด ซื้อหมด โอ้ เพื่อนให้อีกเหรอ เพื่อนใจดีมาก ไม่เคยเจอใครใจดีแบบนี้มาก่อน ผมลดเลย โอ้โฮ ยี่สิบเจ็ด ต้นไม้เปลี่ยนไปครับ เป็นต้นไม้อะไรเราก็ไม่รู้อะ ได้ทีละ สามสิบเอ็ด ที โอ้โฮ ได้เงินเยอะมาก แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบ rebirth ไปอะ ใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เอ็ม reset หมดเลยนะฮะ แต่ว่ายกเว้นแบบว่าขวานของเรา โทเทม แล้วก็คริสตัลนะฮะ คือ เออ ถ้าเกิดว่าผมแบบ rebirth ไปนี่ผมก็จบไง ผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วไง <chuckles> เออ ตอนนี้นี่ผมอุตส่าห์มาได้ไกลแล้วครับ แต่เดี๋ยวค่อยเรา เดี๋ยวเราค่อย rebirth ทีหลังนะ เออ ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ